เลย แรงไปเลย 70,000ก็ไถได้ ดูเอาแล้วกันครับ บอต้องแนมเบิ้งไปข้างหน้าพูน70,000ครับ L2402 DT ครับผม สาธิตการทำงานนะครับที่สนามทดสอบจริงครับผม รถ L20 2402 DT นะครับขับเคลื่อน4ล้อครับ ดูครับดูการไถครับ ไถเกียร์2ได้เลยเกียร์2ก็ได้เกียร์1ก็ได้ครับ รถไม่จำเป็นต้องแพงครับทำงานได้หมดครับผม ดูการไถนะครับดูรอยไถ ดินแห้งๆนะครับฝนยังไม่ตกครับ ตรงไหมฮะตรง รอยไถตรงๆนะครับเนี่ย สวยงาม ต่อไปเราจะเข้าร่องต่อไปนะครับ รถเก่านอกครับผมจริงๆไม่มีอะไรเลยครับ มันทำงานได้อยู่แล้วครับ L2402 มิติยางจะเท่ากับ L34 L40 นะครับ ยางหน้าจะเป็น8 16นะครับยางหลังจะเป็น 12.4 24 ครับ การทำงานนะครับอันนี้ไถแค่เกียร์1นะครับถ้าเกียร์2จะเร็วกว่านี้นะครับ ไถเกียร์1สบายๆครับลากกันยาวๆเลยครับ ดูเอาครับผมดินแห้งๆนะครับเนี่ยฝนยังไม่ตกครับ รถกำลังมันถึงอยู่แล้วครับผม ดูรอยที่เขาไถครับ ใครสนใจครับติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นได้เลย สาธิตสนามทดสอบจริงนะครับ ฝาหลังที่ติดมานะครับ ไม่ได้แถมนะครับ มีแต่ตัวรถเปล่าๆนะครับ สภาพเก่านอกครับผม หาสภาพเก่านอกเครื่องยนต์ดีๆครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัว หายากมากครับ วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ1คัน L2402DT นะครับผม สถานที่ทดสอบสถานที่จริงครับ ดินแห้งๆฝนไม่ตก ดูครับ ใช้จาน 22 นิ้วนะครับผม ลากจาน 22 ได้เลยครับ รถกำลังเหลือ ลูกสูบขนาด 85 มิลนะครับ 3 สูบครับ ลูกสูบ 85 มิล 3 สูบ 22 เอ้ย 2402 ครับ ดินแห้งๆนะครับ ดูรอยไถครับ